สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ มานะครับช่วงนี้นะครับอาหารการกินเยอะมากเลยนะครับผม อันนี้แกงหน่อไม้นะครับจากโฮมสเตย์กาแฟกกอกนะครับที่ เอฟ ซี ทุกท่าน ยังจำได้ดีนะครับ เมนูเรามานำเสนอวันนี้ก็จะมี แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะครับ มีปีก บนไก่ด้วยนะครับมีฟักทองนะครับ มีบวบ นะครับ ทางภาคกลางจะเรียกว่าแกงเปอะนะครับ ทางอีสานนี่ก็จะเรียกว่า แกงรวมมิตรนะครับผม โอ้นะครับมีลวกผักด้วยนะครับ อันนี้เป็นผักใบ มะรุมนะครับ ผักอีหุ่มนะครับภาษาผู้ไทยผักอีหุ่ม มาเด้อมาเด้อ กินกับผักสดเนาะ แกงหน่อไม้อร่อยอร่อยนะครับอือหือ เดี๋ยวใกล้หน้าหนาวแล้วนะครับเราก็จะมี เมนูหลากหลายนะครับ นี่พ่อหงก็ทำเมนูพิเศษนะครับ อันนี้เรียกว่าอะไรครับพ่อหญิงหงครับ
ก้อยปลา
ก้อยปลานะครับเขาเรียกว่า ก้อยปลาหัวแข็งนะครับ เนาะก้อยปลาหัวแข็ง นี้เราก็มีผักสดมีก้อยปลานะครับโดยฝีมือพ่อหง ก้อยปลานี่กิน หากินยากนะครับถ้าจะเป็นสูตรแบบผู้ไทยนะครับใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าจะได้กินนะครับ กว่าจะแล่เนื้อปลา ได้นะครับแล้วก็เอามาคั้นน้ำมะนาว <coughs> หลายขั้นตอนนะครับทำทำกิน ไม่เป็นนะครับเด็กรุ่นใหม่ ต้องฝีมือพ่อหงอย่างเดียวนะครับแล้วเราก็ยังมี นะครับ หัวปลีนะครับหัวปลีสดๆนะครับ จากสวนนะครับ โฮมสเตย์กาแฟกกอกนะครับมาทานกับ ก้อยปลาแล้วก็แกงเห็ด ใส่หน่อไม้นะครับ อู้มีข้าวเหนียวด้วยเด้อ เอฟ ซี เด้อ ใครคิดถึง กาแฟกกอกก็ โทรเข้ามาหาเราได้นะครับใครจะมาเที่ยวช่วงหน้าหนาวก็ ยินดีนะครับต้อนรับ โอ้
ไข่ปลา
หมกไข่ปลาอีกต่างหาก <laughs> มีหลายอย่างนะครับหมกไข่ปลาก็มี โอ้ หมกไข่ปลาอีกต่างหากนะครับน่ากินมากๆเลย ปลานี้ได้มาจากไหนครับพ่อหง
ในอ่างในกระสะ
โอ้หน้าโฮมสเตย์นี่เนาะ นี่นะครับวิถีชีวิตพอเพียงนะครับ ก็ เรา จับขึ้นมาไว้แค่กินนะครับ เราไม่ได้ไปขายเนาะ จอเลยจำข้าวเหนียวจ้อยๆเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ กินข้าวด้วยกันนะครับผมฝีมือน้องนิวนะครับวันนี้ นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับผมหมูยอกาแฟปลาส้ม นะครับสินค้าจากทางร้านเราหรืออยากกินอะไรนะครับ เห็นเห็ดเผาะแล้ว ก็อาจจะอยากจะทานนะครับเห็ดเผาะสดๆนะครับผมหรือว่า มี อาหารนะครับเห็ดละโงกเราก็มีนะครับ นี่นะครับ เรานึ่งแล้วก็ฟีดใส่ถุงไว้ เพื่อสนใจ ทักมาได้เลยราคาคุยกันหลังไมค์ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ในบรรยากาศ ดีๆ ในเที่ยงนี้นะครับสวัสดีครับ